ลาไปด้วยคุณลุงสนองกันเนาะผู้เลี้ยงเป็ด อ่าปีหนึ่งได้สามสี่ล้านเลยนะ รุ่นหนึ่งนี่เป็นล้านแล้วสามเที่ยวนี่ได้สามล้านกว่า
ตามเที่ยว
สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้เรามาดูเป็ดไล่ทุ่งเนาะของลุงหนองฟาร์มลุงหนอง เดี๋ยวพอดี ลุงเขากำลังจะปล่อยเป็ดพอดีเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับดักรอไม่ให้เป็ดไปทางโน้น ตัวเล็กชื่ออะไรครับ <laughs> อ๋อนี่ ลูกมือลุง คอยดักเป็ดไม่ให้ไปทางนู้นเนาะเดี๋ยวมาดูกันครับ เจ้าของฟาร์ม
เออ
สวัสดีครับลุง
ครับครับครับ
ผมจากช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับวันนี้ขออนุญาตมาถ่ายลุงเลี้ยงเป็ดอันนี้เขาเรียกเป็ดไล่ทุ่งเนาะ
เป็ดไล่ทุ่งครับ
มันมีชื่อสายพันธุ์ไหมครับหรือเขาเรียก
ไอ้พันไอ้ที่พันกะกี
พันธุ์กากี
กีกะกีเป็ดไข่
คือเป็นเป็นเป็ดไข่แต่ที่ชุดที่เราเห็นข้างหลังนี้ยังยังไม่เริ่มไข่
ครับ ครับยัง
วันนี้ขออนุญาตตามลุง
เออไป
เลี้ยงเป็ดเนาะโอเคครับ
เออ ครับ
คือตอนนี้ไม่มีไอตัวเล็กๆอยู่แล้ว
เออไม่มีไม่มี
มีแต่รุ่นใหญ่
ไม่มี
อันนี้คือ ตัวเมียใช่ไหมครับ
น่าจะมีครับ
อันนี้ประมาณกี่ตัวครับลุง
ประมาณสองร้อยตัว
สองร้อยกว่า
อ่า
ตรงนู้นผมคุยกับพี่สอนมาพี่สอนบอกเจ็ดพันอันนู้นตัวผู้
อ่าเจ็ดพันห้า
อืม
แต่มันคะมาตัวเมียมันจะพูดกัน
อ๋อ อันนี้เลี้ยงเอาตัวนี้เอาไข่ใช่ไหมครับลุงไข่นี่ขายที่ไหน
นี่ตัวนี้ก็ขายนะ
ไข่ไปขายที่ไหนครับ
ไปขายผู้ไปขายตามนัดน่ะ
อ๋อคือคือ
ตามนัดอ่ะไข่ฟาร์มไข่ไปไล่ทุ่งชอบกิน
อ่าอ่ามันมันมัน
ทานเออ
แล้วก็ ส่วนเป็ดเนื้อครับเป็ดตัวผู้
เป็ดเนื้อก็เข้าลงลงเชือดลง
อืม
ทำเป็ดพะโล้ ทำเป็ดพะโล้
ตัว เขาเขาคิดเป็นเป็นโลหรือยังไงครับ
เป็นตัว
ตัว
ตรงก็ตัวเดียวถ้าต้องไปเที่ยวตัวไม่เกินห้าสิบบาท
ตัวไม่เกินห้าสิบบาทแล้วก็
ห้าสิบบาทสี่สิบบาท
ตอนตอนเราซื้อ ตอนเราซื้อลูกพันธุ์มา
ลูกพันมาตัวละ ตัวเล็กๆก็จะคู่กับตัวสองบาท
อ๋อตัวละสองบาทแล้ว
เมียแพง
ตัวเมียตัวเท่าไหร่ครับ
เมียตัวยี่สิบบาท
อืม
ตัวยี่สิบบาท
แล้วไอไอตัวเล็กเนี่ยเราต้องเอามาขุนอีกนานไหมลุงกว่า
ครับครับถึงยี่สิบวัน
แล้วก็ถึงจะมาปล่อยตามทุ่งอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวลุงทำตามสบายเลยครับเดี๋ยวผมเดินตามสาย
แล้วเราเราเราไล่ตรงนี้แหละ
อืม อันนี้เราก็จะปล่อยเขาทั้งวันเลยใช่ไหมครับ
เออปล่อยทั้งวัน
แล้ว แล้วก็ไล่กลับเล้า
เออเย็นเขากลับเขาเอง
อ๋อกลับเองด้วย
กลับเองถึงเวลาห้าโมงกว่าก็กลับไปแล้วแหละ
อืม แสดงว่าเป็ดนี่ก็เขาก็รู้นะ
รู้รู้แล้วโอ้ยขนาดขาจะเจ็บมันกลับบ้านได้เลย
อ่า อ่า
กลับบ้านได้เลยขามันก็เพกก็เพกก็เพกเดินไม่ไม่ทันพวกอ่ะ
อ่า
หลงลุงก็เดินตามสูดกลิ่นเรื่อยมาเลยเป็ดจมูกดี
อืม
หูก็ดี
อ่า
ไล่ยังรู้เรื่อง เดียวเดียวน่ะ
อืม
ไม่ไม่ไปไหนอ่ะ
อย่างลุงเลี้ยงเนี่ยต้องต้องให้วัคซีนอะไรป่ะครับหรือไม่
ให้สองเที่ยว
ให้ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ไอ้ทุกไอ้สี่สิบวัน
สี่สิบวัน
เที่ยวแล้วก็ไปเก้าสิบวัน สามเดือน
คือหยดหรือใส่น้ำ
ฉีดฉีดฉีด
ฉีดโอ้โหฉีดเจ็ดพันกว่าตัวนี่ก็ <laughs> ฉีดเองป่ะครับ
เออเออตัวตัวใช้คน ใช้เอง
อืม
ใช้ใช้เข็ม
ค่อยๆฉีดทีละตัวเลยครับ
เออจับที่จับสองคนฉีดคน
ให้ให้ยาอะไรครับอันนั้น
ยายไอ้โรคเพชร
โรคอะไรนะครับ
โรคเพชร
เพก
เออแล้วก็ฮีวา
อ๋อในเป็ดนี่ยังมีอะฮิวาอยู่
เออมีมี มันมันกินน้ำเสีย
อืม
กินน้ำเสียน้ำอะไร กิน
ถ้าถ้าให้เทียบเลี้ยงเลี้ยงแบบในฟาร์ม
ฮะ
ปกติเป็ดเขาเลี้ยงในฟาร์มมีไหมครับ
ไอ้ฟาร์มนึงก็มีเขาเลี้ยงไข่แล้วยังเข้าฟาร์ม
อ๋อไข่แล้วถึงจะเข้าฟาร์ม
เออไปเลี้ยงตอนยังไม่ไข่ไม่ได้หรอกกินทุนตายตัวตกแล้วถ้าเลี้ยงใน นั่นนะตกตัวร้อยกว่าร่วมสองร้อยอ่ะ
อ๋อ
ตัวเฉพาะตัวพอถึงไข่อ่ะถึงไข่ถึงสี่เดือนยี่สิบวัน เลี้ยงต้องรู้
ต้องต้องหลังให้จากไข่ไปแล้วสี่เดือนยี่สิบวัน
เออ เออ
ถึงจะมาขุนเป็นเป็ดเนื้ออีกทีหนึ่ง
เออเออเป็นเนื้อ
อ๋อ ส่วนมากเขาก็จะเลี้ยงไล่ทุ่งแบบนี้ปล่อย
เลี้ยงไล่ทุ่งเรื่อยไปพร้อมไข่เต็มที่แล้วก็เอาเข้าเข้าฟาร์มเป็ดไข่เลยนะ
อ่าอ่าฮะ
แล้วเป็ดตัวผู้ก็เขาคัดออกจากเป็ดตัวเมียไปเข้าเข้าลง
อืม
ลงเชือด
ถ้าถ้าถ้าเป็ดตัวผู้นี่เลี้ยงเลี้ยงในฟาร์มกับเลี้ยงปล่อยอย่างเงี้ยครับค่าใช้จ่ายสูง
ฮะ
ถ้าเลี้ยงใน
เลี้ยงเลี้ยงปล่อยมันก็ถูกหน่อย
อืม
เลี้ยงถูกหน่อยมันก็เอาไม่เหมือนอ้วนอ้วนไม่เหมือนกินไปข้าวกับอาหาร อย่างปลาโลไม่มีเนื้อเลี้ยงมันจะอุผอมหน่อย
คือ ถ้าเลี้ยงในในฟาร์มหรือแบบนี้ครับ
ไอ้ไอ้เลี้ยงแบบเนี้ย
เลี้ยงแบบนี้จะผอมกว่าแต่ผมว่าเขามีกล้ามเนื้อนะเขาได้วิ่งได้เดิน
เออ เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวก็กินอร่อยกว่า
อ่าอ่า
มันไม่ไม่เหมือนความไม่ความมัน
เหมือน เหมือน
อ้วนไง
เหมือนไก่ไทยกับไก่
นั่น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 
ไก่เลี้ยงอ๋อ
เหมือนกันเลยนะไก่ขุนกับไก่ไก่
อ่า
ไก่เออเหมือนกัน
ถ้าถ้าเป็ดขุนมันก็จะออกมันๆหน่อยตัวแบบมันๆอ๋อ
นั่นน่ะนั่นน่ะมันจะกินเนื้อนิ่ม มันก็ต้องขุนหน่อยให้มีเนื้อหน่อย
แล้วเวลาจับขายนี่เขามารับถึงที่เลยป่ะครับ
เอามาถึงที่เลยขึ้นรถไปเลยไล่ขึ้นรถ
อืม อืม
<laughs> นับก็ไล่ขึ้นรถไปเลย
โหแล้วนับโหนับไงไหวเนี่ยผมดูแค่ตา
แล้วก็ทีละห้าละห้าตัวห้าตัว
อ๋อ
ทีละมือละมือมือห้านับหนึ่งสองสามยันร้อยทีละห้า
อย่างอย่างชุดเมื่อเช้าเนี่ย
นะ
อย่างชุดเมื่อเช้านี้เลี้ยงได้กี่วันแล้วครับกี่เดือนแล้ว
เลี้ยงนั่นได้สี่สิบวันแล้วฉีดยาไปแล้วเข็ม
สี่สิบวัน แล้วเราต้องเลี้ยงไป กี่เดือนครับลุงถึงจะขายได้
ไอ้ตัวผู้ก็เลี้ยงแค่เก้าสิบวัน แล้วก็จับพอปีเต็มก็จับเข้าฟาร์มไป
อืม อ๋อ
เลี้ยวไปขาย ไปลงเชือด
ส่วนตัวเมียนี่เราก็
ตัวตัวเมียสี่เดือนยี่สิบ
หลังจากเขาเริ่มไข่ใช่ไหมครับ
เออไม่ใช่ยังยังไม่ไข่สี่เดือนยี่สิบวันนี้จะไข่
อ๋อแล้วเขาจะ
สี่เดือนยี่สิบวันนี้จะไข่
แล้วแล้วถ้าเขาไข่แล้วเนี่ยเขาจะให้ไข่อีกนานไหมครับ
สองปี
โอ้ให้อยู่เป็นสองปีเลย
สองปีแล้วเข้าฟาร์มก็ฉีดยาเข็มหนึ่งโรคเพชรเข็มหนึ่ง
อ๋อผมผมอ๋อตอนแรกผมเข้าใจว่าเขาจะให้ไข่สี่เดือนยี่สิบวันคือสี่เดือนยี่สิบวันเนี่ยเรามาเลี้ยงไล่ทุ่ง
ไม่ใช่ เออไล่ทุ่ง
พอเขาเริ่มจะไข่แล้วเราค่อยเอาเข้าฟาร์ม
เรา เข้าฟาร์ม
อ๋อ
นั่นแหละ มันจะขายดี เดี๋ยวมันมันมันไอ้ทุ่งก็ขายแต่ขายเปอร์เซ็นต์น้อยหน่อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อเพราะ
ถ้าขายฟาร์มจะขายถึงเก้าสิบ
อืม
ครบตัวร้อยตัวก็ขายเก้าสิบลูก
เพราะในฟาร์มนี่เขาจะเลี้ยงอาหารที่มีวิตามินอ่า
เออหาดีแล้วมันจะกินน้อยหน่อย มันไม่ต้องเหนื่อยอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
เป็ดอยู่ในฟาร์ม นี่เป็ดไล่ทุ่งมันจะ มันจะไข่อยู่แค่หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นน่ะ มันเหนื่อยอ่ะมันมันติดอากาศมันร้อนมั่งอะไรมั่งเนี่ยมันไม่ฟาร์มมันอยู่ในร่มไข่ดี
อืม มันต้องเดิน แต่ มีตายบ้างไหมครับลุง
ก็มีตายมั่งเล็กๆโตโต
เลี้ยงเลย ถ้าถ้าเทียบอ๋อแต่ถ้าใหญ่แล้วไม่ค่อยตาย
ตอนฉีดยาแล้วไม่ตาย
อ๋อ
ต่อมาสองคืนสามคืนแล้วอาทิตย์เนี่ยมันเริ่มตายมั่ง
อืม
แต่ตายไม่หมดหรอกเยอะ
ถ้าถ้าให้เทียบต้นทุนตั้งแต่เลี้ยงจนจนจะเริ่มขายเนี่ย
เลี้ยงก็ เริ่มขายเนี่ยเราถ้าเราเลี้ยงจะเลี้ยงไม่ปล่อยเลยนะเลี้ยงเล็กๆนะ
อ่า
ตกตัวถึงสองร้อยบาท
โหเราขายได้ตัวห้าสิบบาทอ๋อไข่
ไข่ไข่หนึ่ง ไข่ถ้าเป็นตัวผู้ก็ตัวไม่ถึงร้อยหรอก
อืม
ก็พอห้าสิบวันหกสิบวันก็เต็มไปแล้วตัวผู้ก็จับไปขายเข้าลงเชือดได้
อ๋อ อ๋อระยะเวลามันจะน้อยกว่าไร่ทุ่ง
น้อยกว่าตัวผู้น้อยกว่ามันปีกเต็มเขาก็เอาแล้ว
แต่ถ้าไร่ไร่ทุ่งเนี่ยต้นทุนก็จะถูกกว่าคุณ
ถูถูกกันเยอะเลยกินแค่ยี่สิบวันเองนะ ไม่ถึงเดือนหรอกพอฉีดยาเจอออกลูกเลยแบบนี้ไล่ออกลูก
มา อ๋อคือเราเลี้ยงหัวอาหารแค่ยี่สิบวัน
ยี่สิบวัน
แล้วเสร็จเราก็ปล่อยออกทุ่งเลย
ปล่อย กินน้อยแต่เราเลี้ยงตั้งแต่เล็กยันโตนะ
โอ้ฟังเสียง
มันกินเยอะตัวตกแล้ว ตัวผู้ขาดทุน ทุนมากกว่าตัวเมีย
อ๋อ แล้วแล้วระหว่างไร่ทุ่งนี่มีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นไหมครับมัน
ไม่มีแล้วก็จ้างลูกน้องเดือนนะห้าหกพันซื้อข้าวกินมั่งอะไรมั่ง
อ๋อจ้างพี่สอนอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มีข้าวให้แก
เออจ้างมาเออซื้อข้าวให้แก
ส่วนเป็ดนี่ไม่ต้องทำอะไรเขาแล้ว
ไม่ต้องทำอะไรเลี้ยงกันไล่พอแล้วเออ
หลังจากฉีดยา
ไล่พอแล้ว
หลังจากฉีดยาเข็มสองก็ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ไม่ต้องอ่ะ จนกระทั่งไข่กระทั่งเราจับตัวผู้ไข่
อืม
ตัวผู้ก็กำไรดีหน่อยเพราะมันเลี้ยงเช้าวันหน่อย
อ๋อ
เลี้ยงไม่นานตัวเมีย
เท่ากับว่าเก้าสิบวันเราก็จับขายได้แล้ว
เออที่ตัวเมียมันแพงตอนจับขายแล้วขายแล้วก็ตัวร้อยกว่าบาท แต่บางทีก็ร้อยเดียว
อืม อยู่ได้เนาะลุง
อยู่ได้อยู่ได้
ต้อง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 มีปริมาณ
หมื่นตัวก็ได้ล้านกว่าบาทนะ
อ๋อ บางรุ่นได้ล้านกว่าบาท
ล้านบาท
โอ้โหเป็นอาชีพที่
เออนั่น
ใช้ได้เลยเนาะ
เออล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาท
เออหมื่นตัวก็ได้ตัวละร้อยอ่ะ
อ๋อ
เราขายแล้วนะเราเลี้ยงถึงสี่เดือนยี่สิบวัน
อ่าอ่า แล้วค่อยส่งให้เขาไปไข่ที่ที่โรงอืม
เออ เออแล้วตัวผู้ก็ตัวห้าสิบบาท
อ๋อผมเข้าใจผิดผมนึกว่า
ได้ ได้ห้าแสน
ผมผมเข้าใจผิดนึกว่าเราเลี้ยง
ห้าแสนแต่เลี้ยงน้อยกว่ากัน
เราเลี้ยงแล้วเราเก็บไข่ไม่ใช่
ก็เราไม่ไหวเนี่ยเราจะไปขายไหนว่าไข่เป็นหมื่น
อ๋อ
เราเลี้ยงข้าวลงควักมั่งข้าวคอกวาง
คือเลี้ยงจนเขาได้ที่พร้อมไข่
เราเอายาวไว้ไข่ก็ได้นี่เราไม่เคยมีทุนเราเลี้ยงเป็ดเล็กเรื่อยไง
อืม
เราเลี้ยงเป็ดเล็กส่งพัฒพืช
อันนี้ลุงหน่องก็คือเลี้ยงให้เขาพร้อมไข่แล้วก็ขาย
เออ ขายเราเอาทุนเอาตังมาที่เราขายมาเอาตังมาลงทุนที่นี้ต่อ
ขายให้ฟาร์ม อ๋อลงทุนชุดต่อไป
อ่า
ปีปีหนึ่งนี่กี่รุ่นครับลุง ลุงทำ
ปีได้สามรุ่น
ได้สามรุ่นรุ่นละล้านโอ้โหปีละสามล้าน
อ่า
ผมอยากออกจากงานเลี้ยงเป็ดบ้างเลยเนี่ย
เออเอาแต่ตอนนี้เลี้ยงสบายมีตะข่ายกั้นไม่ไปไหนหรอก
อ๋อ
เออมาอย่างเงี้ยก็ไม่ลงรางแล้วตะข่ายขึงเลย
คืออ๋อ
อย่างสิบไร่เนี่ยอย่างสิบไร่ตะข่ายขึงล้อมรอบเลยไม่ไปไหนหรอก
เขาก็จะอยู่ในนะว่าบินเบินอะไรไม่ได้
อยู่ในนั้นพอถึงเวลาหมดหมดอาหารอยากไปทอดไง
อันนี้คือเราดิวกับชาวนาแถวนี้
เออนั่นน่ะให้กินข้าวดีเยอะข้าวร่วงโอ้โหยังระวัง
คือก็ อ๋อหมายความว่ากำจัดวัชพืชให้เขาด้วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยได้กินเที่ยวแล้วนะเนี่ยว่าไข่มันงมกิน
อ่า อันนี้คือต้นคงต้นข้าวเขาก็กินหมด
เนี่ย กินหมดมีอะไรกินหมดเขาอ่ะกินต้นหญ้ายืดกิน
อืม หอยเชลงเชอรี่นี่ไม่เห็นเลยอย่างเงี้ย
เออโอ้
อ๋ออ๋อก็
มาตามยันบ้านเลยแหละ ตามยันบ้านเลยเลี้ยงตีที่
<laughs> อ๋อเอาไปเลี้ยงหน่อยเอาไปเลี้ยงในนาให้หน่อย
เออเออเออหน่อยเขาจะตีทำเทือกใหม่
อ๋อ ผมนึกว่าไปเลี้ยงเป็ดนี่เราต้องไปขอกลายเป็นว่าเขามาตามเราไปด้วย
เอาก็ตาม <laughs> ขาประจำเนี่ยอย่างนี้กินไปแล้วเนี่ยตีเทือกไปแล้วเนี่ยตีเทือกไปแล้วเนี่ย
อ๋อ อันนี้คือเขาหว่านแล้วใช่ไหมครับ
ย่างย่างย่าง
อ๋อยัง
ตีเทือกไปแล้ว มีน้ำขาวก็กินไปแล้ว ตามยันบ้านเลย
อ๋อ
เราไปซื้อเราเราตะกั้นตะข่ายก็ไม่ให้ลงรางลงไหลกันนะตายคนาแบบนั้นน่ะ
อ๋อ อ๋อ ไม่ไม่ไม่ให้ไปตาม
ลงรอเออลงรางลงไหลเราก็กั้นเฉพาะแค่สิบไร่
อืม อ่าฮะ
มั่งห้าไร่มั่ง ยี่สิบไร่มั่ง
ก็เท่ากับว่าเขาไปให้ปุ๋ยในนาด้วยใช่ไหมครับลุง
โอ้โหงามที่ด้วยผมว่าทำนาไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลย
อ๋อ
เนี่ยงามที่ถ้าดูเลย ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยยาเยอะไม่ต้องฉีด
อ๋อ โอ้ยถ้าอย่างนี้เราไม่ต้องไปเลี้ยงที่อื่นเลยเนี่ยแค่เดี๋ยวเขาก็ทำสลับกันใช่ไหมลุง
ไม่รู้งามเลย เออ เออสลับกัน
อ่าเราเราก็ไปเลี้ยงแปลงนู้นทีหนึ่งแปลงนี้ทิ้งเราก็คอยไล่อย่างเงี้ย
เออแปลงนี้ทีเออนะ เออ นี่แปลงนี้กินเรื่อยลงเรื่อยอย่างเงี้ยขี้มันขี้ลงจากน้ำจะขี้เลยเดี๋ยวมาดูข้าวตรงนี้เนี่ยมาใหม่แล้วทักปีใหม่แล้วมาดูเลยปึ๊กเลยเออปึ๊กปึ๊กเลย
อืม ปีใหม่แล้วแปลงเนี้ยเนาะ เดี๋ยวผมมาบ้านผมอยู่โรงพยาบาลไทรน้อยนี่เอง
เออนั่นน่ะปึ๊กเลยเนี่ยข้าวเนี่ยพอเป็ดมันลงจากล้าวมามันก็ขี้เลยลงน้ำขี้เลยอ่ะ
อืม อ่า
มันจะขี้ลงมาในที่ดิน
แต่วันนี้แฉะหน่อยเนาะเลยไม่ได้เข้าไปถ่ายในโรงเรือนลุง
เออไม่ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวให้แห้งก่อน
เดี๋ยวไว้รอบหน้าอ่า
แห้งเข้ามา
คือก็เป็นโรงเรือนให้เขานอนธรรมดาในในในนู้นเนาะ
เออนอน ที่จะขายได้ ขูด
โอ้
จองกันเลยอ่ะ <laughs> ใส่มะม่วงใส่พริกโอ้ยไปถูพริกผมเลยงามแล้วดูใส่ไป
อ่าอ่า
ที่ขายได้ลูกยี่สิบบาทขยันขูดจัง
โอ้อยากเข้าไปดูจังเลย กระสอบละยี่สิบบาท
เออสอบอาหารเป็ด
ได้ทุกส่วน
เออ
อ่าตัวเนื้อ
ที่ ที่ขายได้สมมติว่ากินอาหารน่ะมันเร่งอ่ะเนี่ยไปเรียกกันขี้มันขี้ไว้หมักหมไว้มันก็เอาฟางไปปูฟางก็ผุมา
อ๋อ อ่าอ่าฟางก็ย่อย
เป็ด เออฟางก็ย่อยแบบจะทำปุ๋ยหมักนั่นน่ะ
อ่าอ่าผมไม่ต้องไปหมัก
โหงามดีนะดูเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปแล้วสองลูกเดี๋ยวขุดไปลงไปใส่พริกที่บ้านดู
<laughs> ได้ ได้ครับ
โอ้งามดีนะดูเลย
อืม
มีเดี๋ยวจะให้
แต่ช่วงกลางวันนี้ลุงก็ต้องอยู่เฝ้าตลอด
ไม่ไม่ทีก็ไม่ป้าลูกน้องป้าเราก็ไปทำงานบ้านบ้างอะไรบ้างจะไปดูบ้างตอนเย็นกันไล่ช่วงกันไล่กลับมา
อ๋อ อ่าฮะ
ลูกน้องเฝ้าไปเฝ้าว่ามันก็ไม่ไปไหนเราก็
มันก็
คอยดูหมาให้ไม่ให้มันกัดอย่างเดียว
เห็นมีลูกสมุนรอให้ผมลงไว้
เออ เออนั่นน่ะ หมาเราต้องไปเฝ้า <laughs> หมาเออความกวด
อ่าผม มามาที่อื่นมาเมื่อกี้มีหมาที่อื่นมาเขาก็กวดทิ้งอ่า
กวด กวดเลยอ่ะไม่ได้เลยเก่งหัดไว้ไง
ก็
เยอะ
ถ้าถ้าใครอยากจะเลี้ยงเป็ดจริงๆต้องต้องมีปัจจัยอะไรบ้างครับลุงมี
ไม่ต้องใจก็เลี้ยงธรรมดานั่นแหละ
มี มีพื้นที่ แค่แค่มีพื้นที่ให้เขา
เออคือที่เขาลงให้กินอยู่เราไม่ต้องชักทุนหน่อยมันน่ะ
ถ้ายิ่งรอบข้างทำนางี้สบายเลย
โอ้โหทำนายังจะน้อยฝั่งนู้นก็ที่เยอะนะของฝรั่งอ่ะทางนู้นอ่ะโอ้ที่บ้านเลยผมตามมาเรื่อยผมไกลบ้าน
อืมอืม ไกลไป
เออไกลไปมันไปไม่ทัน
สงสารน้องก็จะเดินไปถึง
<laughs> มันไกลเราต้องขึ้นรถไปแหละนะขึ้นรถไปอยู่ทุ่งนั้นน่ะ
<laughs> อ๋ อ
ไกลเคยไปอยู่สองเที่ยวมั้งก่อนนะ
อ๋อ ถ้าอย่างนี้ก็เท่ากับว่าเขาก็
อยู่ใกล้ๆบ้านแล้วก็กินอยู่แถวนี้เออกินอยู่แถวนี้มันก็สลับกันไงบ้านนู้นเกี่ยวบ้านนี้กินก็ตีทำเทือกเรื่อยไป
ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อืม แถวนี้ก็พอแล้วเนาะจริง
ลงไว้ เออพอ
ๆโอเคครับลุงได้ความรู้เยอะเลยเนาะสำหรับใครที่
เออเออเออเนี่ยเนี่ยเออไปเลี้ยงเนี่ยลองเลี้ยงเดี๋ยวอาไปสักกล่อง เดี๋ยวลองไปทำเนี่ย
<laughs> ผมว่ายังทำงานประจำอยู่ถ้าเลี้ยงต้องเอากลับไปไว้ตาคีนครสวรรค์
โอ้ที่ดีนี่หอยเยอะเนี่ยตะกี้อ่ะหอยเยอะ
จะเต็มเลยครับโอ้โหตอนนี้
โอ้หอยเยอะตะกี้ว่าเลี้ยงเป็ดไข่ที่
อ่า
เขาไปเลี้ยงกันนะได้เป็นล้านเลยเป็ดไข่แค่ห้าพันตัวนะ
แต่ส่วนมากอ่ะจะมีเวลาเขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วอ่ะเขาจะมาติดต่อ
โอ้ย คืนสี่พันลูกสี่พันลูก
เอาเอาเอาเป็ดอะใส่รถมาแล้วก็ขอลงในนาแล้วก็ไปล้อมผมเคยเห็นอยู่แต่ยังไม่เคยไปถามครับพี่
นั่นน่ะนั่นน่ะ เอานั่นน่ะ อะไรไปถามด้วยเนี่ยไข่ดีนะดู
อืม
แล้วไข่แล้วขายดีนะดูเลยจองกันเลยอ่ะไข่ไร่ทุ่งนะ
อืม อ่า
เอาไปจองไปขายถ้าไปฟักไม่ได้ต้องฟักต้องเป็ดฟาร์ม
อ๋อ
ต้องเป็ดฟาร์มฟักต้องมีตัวผู้เพราะนั้นไม่มีตัวผู้มีตัวเมียล้วนๆนะ
อ๋อเหมือนเหมือนไก่ไข่อะเนาะที่ที่ไม่ได้มีน้ำเชื้อเขาก็จะไม่เป็นตัว
เออนั่น เออนั่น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 มันไปขายมันจะเสียไวไง
อืม
เขาไม่ให้มีตัวผู้ เป็ดเนี่ยไร่ทุ่ง
ถ้า เดี๋ยวจะเปลี่ยน
เรื่องที่ไปเลี้ยงได้เป็นล้านหกเจ็ดแสนมั้ง ไร่ทุ่งพอเขาเกี่ยวทำเสร็จแล้วมันกลับบ้าน ไปเลี้ยงนู่นไปที่ตะกี
อืม แถวนครสวรรค์เต็มเลยอ่า
เออน่ะโอ้ยหอยเยอะน่าดูเลย
หอยเชอรี่กำลังระบาดเลยตอนเนี้ย
รวยกำไรไปหน่อยเออนั่นน่ะนั่นน่ะ
<laughs> เพื่อนผมบอกตอนนี้หอยเชอรี่กำลังระบาดเลยไม่รู้จะทำไงนะ
โอ้ยเดี๋ยวจะเข้าไปจับมาปล่อยชาวบ้านไม่มีเลยกินเกลี้ยง หมดเลย
ก็น่าจะเกลี้ยงอยู่ครับทีละเกือบหมื่นตัวอย่างเงี้ย
เออหมดเลยกินกันหากินกันจนไม่มีเลยเนี่ย
เออ อืม
ลงซ้ำลงซาก ไปไปดูไม่ไล่เป็ดเดียว
โอเคครับขอบคุณมากครับลุงลุงหนอง
เออเออเออ เอาหมวกอย่าลืมนะเดี๋ยวมาไงก็มาอีกนะเดี๋ยวเอาเป็ดไปให้เลี้ยงสักกล่อง
ครับผม ได้เดี๋ยว ได้ครับขอบคุณมากครับลุงหนองขอบคุณครับเดี๋ยวผมแวะไปเอาหมวกเนาะโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณลุงหนองมากครับผม
เมียไว้เลี้ยง เออ เออ
ก็ที่ให้ความรู้เรื่องการเลี้ยงเป็ดอะเนาะก็ยังไงเดี๋ยวจะมารบกวนตอน มีชุดใหม่มาเลี้ยงอะเนาะกับ
มีมี
นาข้าวตรงนี้
ครับครับ
ช่วงปีใหม่เดี๋ยวผมขอเข้ามาถ่ายอีกทีนึง
ได้ได้
วันนี้ ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองลาไปด้วยคุณลุงสนองกันเนาะผู้เลี้ยงเป็ด อ่าปีหนึ่งได้สามสี่ล้านเลยนะ รุ่นหนึ่งนี่เป็นล้านแล้วสามเที่ยวนี่ได้สามล้านกว่า
ตามเที่ยว
ก็ใครสนใจเลี้ยงเป็ดกันเนาะก็ คอมเมนต์มาก็ได้เดี๋ยวผมพามาถ่ายพามาดูที่ฟาร์มอีกทีเนาะ โอเคครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ครับผมขอบคุณมากครับลุง
เดี๋ยวมาแล้วกัน
ได้ครับขอบคุณนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับผม
เมียนะ
ครับ
ดูว่าเป็ดเท่าไหร่เลี้ยงไม่ออกลูกอ่ะ
อ๋อครับผม ผมผ่านมาเรื่อยแถวเนี้ยผมชอบขับขี่รถเล่นแถวเนี้ย เงียบดีขอบคุณครับลุงไปแล้วครับ พี่ชื่ออะไรนะครับลืมถามเลย พี่ชื่ออะไรนะ
สอนครับ
พี่สอน ทำไมเป็ดฝั่งนี้ถึงไม่ไม่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ก็นี่เป็ดนี่คนละรุ่นครับนี่เป็นเป็ดไข่
อ้าวร้านนู้นไม่ใช่เป็ดไข่ครับ
ไม่ไม่ไข่ครับยังยังไม่ไข่ยังยังตัวยังเด็กอยู่
อ๋อ อันนี้น้องเขาแวะเองเหรอครับ ครับผมระหว่างรอลุงเขาพาน้องเป็ดเข้าที่เข้าทางอะเนาะ เอ่อช่วงนี้ใครมีอะไรแนะนำให้ไปถ่ายนะสวนไหนอยากโปรโมทสวนอะไรเงี้ย ก็คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เนาะเอ่อช่วงนี้ขอละแวก นนทบุรี สุพรรณนครปฐมสามพรานอะไรพวกนี้เนาะใกล้ใกล้ๆก่อนละกันแล้วมีโอกาสเดี๋ยวผมจะ ออกไป ไกลกว่าเดิมยิ่งขึ้นนะเนาะ ตอนนี้ลุงเขาก็กำลังสารวนวุ่นวายกับน้องเป็ดอยู่เพราะว่าดูแล้วเป็นเป็ดเด็ก <laughs> มันก็ยังมีความวุ่นวายอยู่เนาะเลยเลยแปลงที่ลุงเขาจะพามากินนะเนาะดู เห็นธงแดงๆไหมครับพอเลยแปลงทีนี้เรา ลุงลุงหน่องเนี่ยเขาก็จะไล่กลับมา แล้วก็พี่สอนจะคอยปิดท้ายขบวนนะเนาะ เพื่อไม่ให้น้องเป็ดเอ่อ เขาเรียกอะไรกระเด็นเส้นซ่านกระจัดกระจายไปที่อื่น อยากลงไปดูยังเลยแต่ไม่รู้ว่าจะเกะกะลงเขาป่ะนะ นู่นจะไปถึงนู่นเนาะ นู่น ว่าจะเดินตามลงไปอยู่เมื่อกี้กลัวเป็ดเขาตื่นครับ
เออเขาตามได้ไม่ได้แล้ว
อันนี้ต้องเฝ้าป่ะครับลุง
เฝ้าเฝ้า เดินไม่ได้เลย
อืม
เอาไปบ้าน
ก็ อันนี้คือเราปล่อยเราปล่อยเขาทั้งวันเลยใช่ไหมครับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราเดินตามไปดูน้องเป็ดข้างในครับ ต้องถอดรองเท้าเนาะเพราะฝนมันตกไปแฉะหมดเลย โอเคครับเดี๋ยวตามไปดูกัน ว้าย อึ๊บ อู้ย บรรยากาศทุ่งนา ครับ ขออนุญาตถ่ายพี่สอนนะครับ พี่ก็จะเฝ้าอยู่เงี้ยทั้งวัน
ครับทั้งวันครับก็ จนกว่า ได้กลับแล้วประมาณ ห้าโมง
โอ้กลับห้าโมงเลย
ถ้าอิ่มไว้ก็กลับไว
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาอิ่ม
ก็ดูที่กระเพาะตรงที่เขาแต่เขาดูถ้าได้เวลาเขาเคยกลับ เขาก็รีบกินรีบกลับ อย่างเคยกลับให้กลับสี่โมง
อ๋อ อ่า
เขาดูเวลาพอเขารีบกินพอเขาอิ่มปุ๊บ เขาจะไม่ไม่กินไม่อยู่เลยเขาจะเข้าอะไรครับ
อ่า เดี๋ยวเขาก็จะเดิน
ครับ
เป็นขบวนกลับเองเออ
ครับครับ ถ้าเราเคยกลับค่ำมืด เขาก็จะยังไม่กิน
รอกินใกล้ๆกลับอย่างเงี้ยนะกลางคืนจะได้ไม่หิวอ๋อ มันเป็นอย่างนี้
ถ้าเราให้ให้กินให้กลับสี่โมงเลย
อ่า
อิ่มไม่อิ่มเราให้กลับ เข้าเล้าสี่โมงสี่โมง
เขาก็จะรีบกิน
เขาก็จะรีบกินครับเรารู้เขา
หายหายหรือยังหรือหรืองูเงือ
หายไม่หายนะครับกลัว หมา
อ๋อ
คืนหมาเข้าร้าวกัดในร้าวเนี่ยมัน
แล้วแล้วไอ้เจ้าพวกนี้คือ
หมาที่หมาที่บ้าน หมาหมากับเป็ดครับด้วย
อันนี้เขาช่วยเลี้ยงอยู่แล้วนะ อันนี้เขาไม่กัดไม่เลย
พอเห็นหมาปุ๊บนี่เออเลี้ยงทุกอย่าง
อ๋อแต่พี่ไม่พี่ไม่ได้กินอยู่กับลุงใช่ไหมครับอยู่บ้านตั้งหาก
ไม่ใช่ถ้าลูกชายเขาเอาข้าวมาส่ง
อ๋อ
เพราะว่าผม ไม่ผมอยู่นี่ผมก็ต้องกินนี่เพราะมีเวลาทำเขาซื้อ
อ่า
ข้าวเขาซื้อมาให้
มีมีข้าวให้สามมื้อ โอเคครับพี่ขอบคุณมากเดี๋ยวผมไปตามดูอีกชุดหนึ่งที่ลุงกำลังปล่อยขอบคุณครับพี่
ครับผม ครับผม
นี่ครับอาหารของน้องเป็ดเนาะในนาก็จะมีพวกหอยกุ้งหอยปูปลาอยู่ในนี้เนาะน้องเป็ดเขาจะ หาอาหารในนี้แหละ แล้วก็กินพวกแมลงตั๊กแตนบ้าง ขอบคุณมากครับลุง
เดี๋ยวมาแล้วกัน
ได้ครับขอบคุณนะครับ
เลย เอาตัว
<laughs> ขอบคุณมากครับผม
เมียนะ
ครับ
เลี้ยงดูว่ามันจะกินเท่าไหร่เลี้ยงไม่ออกลูกอ่ะ
อ๋อ
รู้เลย
ครับผม ผมผ่านมาเรื่อยแถวเนี้ยผมชอบขับขี่รถเล่นแถวเนี้ย เงียบดีขอบคุณครับลุงไปแล้วครับ